ใส่น้ำมันแล้วก็พริกแกงลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมๆ พริกแกงก็มี ข่าตะไคร้หอมกระเทียม พริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปตำๆหยาบๆแล้วก็มาผัด ผัดหอมแล้วก็ใส่ ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ที่เราสับเอาไว้ ผัดกับพริกแกงให้หอมๆเลยนะคะ พอหอมเราก็เอาน้ำล้างครกเนี่ยใส่ลงไปด้วย มันก็จะอร่อย นะคะ ใส่น้ำ น้ำล้างครกลงไปเลย วันนี้พี่เก๋จะผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ไก่ชิ้นใหญ่ ปรุงรสชาติเลย ใส่น้ำตาล น้ำปลา ผงปรุงรส วันนี้ผัดเผ็ดกันเลย ใส่ผงปรุงรสไปหน่อย ของที่มีไว้ ฟ้าไทยเขาแจกมา ใส่น้ำปลา ปลาน้ำตาลมะพร้าว เกลือ เกลือก็ใส่ไปใน ที่ตำพริกแล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็ เคี่ยวไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ไก่ เพราะว่าไก่มันชิ้นใหญ่กว่ามันจะสุกนะคะ ปรุงรสชาติแล้วก็เคี่ยวไปประมาณครึ่งชั่วโมง พอไก่สุกก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติตามชอบเลยนะคะ ปรุงรสชาติให้มันอร่อย เนี่ยหอมทะลุจอออกมาเลยค่ะ พริกแกงเราตำเองมันจะหอมมาก นี่ค่ะ เคี่ยวไป ก็ชิมรสชาติตามชอบ ถ้าไก่สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะ ส่วนหน่อไม้ดองเนี่ยเราก็จะล้างสัก สามสี่ น้ำก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ไปต้มน้ำทิ้งนะคะ พอล้าง สามสี่ น้ำแล้วก็ชิมรสชาติดูมัน มันรสอ่อนๆและไม่แรง เพราะหน่อไม้ดองใหม่ ตอนไปทอดกฐินน่ะ เราก็ได้มา เพิ่งจะเอามาผัดนี่แหละค่ะ หลายเดือนละ พฤศจิกาธันวา เอ้า ไม่หลายเดือนนะ เดือนเดียว หน่อไม้อ่อนๆนะคะเนี่ย หน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้เสร็จแล้วก็ผัดกับ ผัดหน่อไม้ไปให้มันเข้ากับพริกแกงให้มัน ซึมซับรสชาติไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบ เอาขึ้นนะคะ ผัดสักพักหนึ่งสักสิบนาทีก็ได้ให้หน่อไม้มันเข้ากัน เข้ากับรสชาติลงไปก่อน แล้วเราก็ชิม ชิมน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ชิมรสอีกทีหนึ่งว่า รสชาติมันอ่อนไหมคะ ถ้าไม่อ่อนก็ ใส่ใบกะเพรา แล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ หน่อไม้ดอง ไก่ผัดหน่อไม้ดองใส่ใบกะเพรานะคะ อร่อยมาก แซ่บๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ